สวัสดียามเช้าทุกคน บรรยากาศตลาดรถ กำลังรื้อออฟฟิศ ตลาดรถกมหนึ่ง โดนรื้อซะแล้ว บรรยากาศครับบรรยากาศด้านหลังอันนี้ด้านหลังตลาดนะ ออฟฟิศพีเพิลโดน เขาเขาอนุรักษ์ไว้เหรอออฟฟิศพีเพิล อ๋อ แจ๋วเลย เป็นที่พักของรปภ ตลาดรถกมหนึ่งวันอังคารทุกคน วันอังคารที่หนึ่ง ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะครับถูกเลขถูก ลอตเตอรี่ มีโชคกันทุกคนนะครับ ช่างเนียมมาแล้วเหรอ ช่างเนียมมาแล้วเหรอ เดี๋ยวไปทักทายกันหน่อย ฮัลโหล ฮัลโหล มีอย่างมาต้อนบ่ โอ้ย มีเสียงเพลงเข้ามา